แม่วันนี้วันนี้ทางโล่งโปร่งสบายทำไมอ่ะต้องใช้คาถาแล้วเอาเลยไม่ใช้มานานมากแล้วเรียกอะไรเนี่ยขอกจาบ้านที่ไปเลยโอ้เรียกใครวะไม่ต้องเป่าเราหันหลังมาเดี๋ยวคุณลงนักให้ มึงเป็นอาจารย์แม้งไงมันจะเจ้งจะลงหักข้างหลังเดียวเลยเอ๋อบอกเขาหน่อยมั้ยขายเนี่ยขายหมดเนี่ยเขาขายของเออขายก็ไม่หิวตอนกูเล่นออนี่กูสั่งนี่กูสิอิ้วกดผัดซิ้วให้คูสักจานเปเรื่องเลยมาดูหน้าไม่คา้าจะสั่งเลย อย uh, uh huh. ู่เฉยเลยออยู่เฉยอยู่น uh ีม่ไปไหนเลยมึงก็บอกให้เขาหยุดผ่านก่อนดิเอาสูงกว่านี้หน่อยดีกว่าจั้าเมตามหาอล